เปิดพิกัดแหล่งร้านอาหารอร่อยเด็ดกว่า 30 ร้านใจกลางเมืองเชียงใหม่มีเมนูอาหารให้เลือกทานได้แบบจุใจไม่มีเบื่อ
ที่
เริ่มต้นเพียงแค่ 40 บาทเท่านั้น ที่ One Market พิกัดจะอยู่ในโครงการวันนิมมานนี่เอง ใครมาเที่ยวมาเดินเล่นก็แวะมาหาอะไรกินกันได้ เพราะที่ One Market มีร้านอาหารให้เลือกมากมายหลากหลายสไตล์ มีทั้งอาหารไทยและอาหารต่างประเทศแฮมเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายเขาก็มี พิซซ่าร้านนี้เขาก็อบจากเตาร้อนๆมาให้เลยกลิ่นหอมน่ากินมากทุกคน หรือจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วกระทะร้อนที่นี่เขาก็มี ราเมงเขาก็ทำถึงสุดๆ และยังมีอาหารจีนอาหารญี่ปุ่น หรือจะเป็นสาย healthy ผลไม้สดผลไม้ปั่นที่นี่เขาก็มีนะครับสายหวานของหวานเขาก็มีให้เลือกทานน่ากินเวอร์ทุกคน นั่งฟินท่ามกลางบรรยากาศชิลๆสบายๆทานอาหารไปพร้อมกับดนตรีสดสนุกๆหลากหลายแนว สามารถนั่งกันได้เพลินๆเลย มิโซะราเมงถ้วยนี้น้ำซุปเขากลมกล่อมเส้นนุ่มมาก ส่วนถาดนี้เป็นพิซซ่าเห็ดเบคอนบางกรอบอร่อยสายเบอร์เกอร์ต้องห้ามพลาดเบอร์เกอร์นุ่มไก่เน้นๆเป็นเบอร์เกอร์ที่อร่อยฟินมากเลยทุกคน ส่วนนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วทะเลกระทะร้อน ยิ่งราดซอสบอกเลยว่าอร่อยทำถึง รสชาติเข้มข้นนัวกำลังดี เครปเจ้านี้ไส้ทะลักมาก ข้างในเป็นไส้ขนมไทยฝอยทองมะพร้าวช็อกโกแลตหอมหวานฟินมาก ตอนนี้เขามีโปรพิเศษจาก LINE MAN เฉพาะลูกค้าวันนิมมานเท่านั้น อิ่มอร่อยได้ทุกร้านพร้อมโค้ดส่วนลดตั้งแต่ 15 กรกฎาคมถึง 14 สิงหาคม 67 เท่านั้น ใครหิวๆไม่รู้จะไปไหน แวะมาหากินของอร่อยราคาย่อมเยา กับบรรยากาศสุดชิลที่ One Market at วันนิมมานนะครับ